สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE นะคะ วันนี้มาทำอะไรที่สยามสแควร์แห่งนี้ วันนี้แตนมีแขกพิเศษนะคะ เป็น beauty blogger คนสวยนะคะ
ขึ้นมาก่อนแล้ว สวัสดีค่ะดาวดุจดาวค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามีวิดีโอพิเศษมากเป็นครั้งแรกแตนไม่เคยทำวิดีโอคู่กับใครมาก่อน
ใช่เราจะทำคู่กัน
นี่วิดีโอวันนี้มาทำอะไรคะ
ชวนพี่แตนมาเองแหละ เราจะมาเปลี่ยนสไตล์กันตอนนี้จะดาวใส่ชุดของพี่แตนอยู่ค่ะ เมื่อกี้เราถ่ายวิดีโอของดาวไปแล้ว ต่อไปตอนนี้เป็นตาของพี่แตนแล้วค่ะ
ใช่
ที่ดาวจะจับพี่แตนมาแปลงโฉมนั่นเองทุกวันนี้ค่ะเราจะมาช้อปปิ้งกันที่นี่เลยค่ะ
ใช่ นี่
เอส โอ เอส ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ดุจดาวจะมาแต่งตัวให้พี่เป็นสไตล์ไหนเอ่ย
เป็นสไตล์แบบว่าไปออกงานดีกว่า เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนอะเวลาที่จะออกงานทีนึงอะจะต้องแบบพยายามหาชุดให้ตัวเองสวยที่สุด
ถูก
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนอกจากจะจับพี่แตนแต่งตัวแล้วก็จะมาเป็นไกด์ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูด้วยว่าแต่งตัวไปงานเนี่ยแบบแบบสไตล์นี้กับสไตล์นี้เป็นยังไงเอออ่ะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะเราไปเลือกชุดให้พี่แตนกันดีกว่าชุดออกงานก็ต้องแบบว่าเรียบๆหรูๆแบบมีสไตล์หน่อย
จะเป็นยังไงโอเค แล้วก็เป็นคนแบบมีปัญหาที่แขนนิดนึงก็
มีปัญหาที่แขนด้วย
ก็จะแบบไม่ชอบโชว์แขนมาก
ใช่เวลาที่คนที่จะไปออกงานเนี่ยก็ต้องดูรูปร่างของตัวเอง
ใช่
ว่าแบบเป็นยังไงถ้าเกิดแขนใหญ่ก็ต้องแบบหาชุดที่มันปกปิดหรื่อว่าคนที่แบบไหล่กว้างอะไรเงี้ยก็ต้องแบบไม่โชว์ไหล่มากเกินไป
ใช ไหล่กว้างอืม ไม่โชว์ไหล่มากเกินไป ใช่ แต่อย่างสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าไหล่พี่โอเค แต่แค่ช่วงแขนตรงเนี้ยที่ไม่โอเค
อืม ซึ่งมันเป็นปัญหาของหลายๆคนเลยรู้ปะเวลาที่แบบว่าไปงาน
ใส่ก็ ใช่แขน จริง แต่คือเดี๋ยวนี้เขามีชุดเกาะอกที่มันเป็นแบบปิดตรงเนี้ย
อ่า
ปิดมาตรงเนี้ย จัดจัดเลยค่ะ
ไปดู
ทรงนี้แหละ ทรงแบบนี้เลยที่แบบ มันจะแบบเกาะอกใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ
งั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวให้พี่แตนไปไปลองชุดก่อน
เออ
ว่าออกมาเป็นยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวดาวหาต่อมาให้อีก
โอเคขอเปรี้ยว
ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่ดาวเลือกให้เป็นของแบรนด์ LookbookBKK ค่ะ จะเป็นเหมือนเกาะอกโชว์ไหล่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีอะไรมาปกปิดแขนสำหรับคนที่กังวลเรื่องแขนนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นชุดเดรสที่เข้ารูปค่ะ ผ้าดีมากนะคะ เหมาะกับใส่ออกงานมากๆ พอหยิบส้นสูงเข้ามาใส่เข้าคู่กันปุ๊บ โอ้โห ดูเกิดดูเฉิดฉายสุดๆค่ะ
คุณคริสคุณคริสการแต่งตัวให้คนอื่นเนี่ยมันสนุกมากเลยค่ะ
อ๋อตื่นเต้น
เหรอเป็น
ปกติแต่งตัวเองไง
อ๋อ
ไม่เคยมีใครแต่งตัวให้
อืม
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อีกลุคหนึ่งนะคะ สวยแซ่บๆกันบ้างกับชุดสีเลือดหมูที่ขับผิวพี่แตนให้ผ่องสุดๆจากแบรนด์ หนึ่งสามหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดเดรสสายเดี่ยวเข้ารูปค่ะ มีลูกเล่นอยู่ตรงหน้าอกนะคะ เป็นสไตล์เรียบแต่ดูหรูค่ะ ใส่ยังไงก็แพงนะคะ ตรงกระโปรงก็แหวกนิดๆ เซ็กซี่หน่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ เลือกสีกระเป๋ากับรองเท้าให้เข้าคู่สีกันนะคะ แค่นี้ก็เดินไปงานสวยๆได้เลยค่ะ ชุดสุดท้ายค่ะ ดาวเลือกสีขาวนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่เบสิกแล้วก็ใส่ได้ตลอดตลอดนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ใครใส่แล้วก็รอดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ดาวเลือกเป็นสไตล์กางเกงให้พี่แตนใส่บ้างค่ะ เพราะว่าใส่กระโปรงมาสองตัวแล้วเนี่ย เผื่อเพื่อนๆจะเบื่อกันเนาะ ส่วนตัวนะคะ ดาวชอบนะ เพราะว่าเป็นชุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างความชิลกับการที่จะออกงานได้นะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะเป็นของแบรนด์เวโรนาค่ะ ตัวนี้จับแต่งง่ายมากนะคะ แค่มีกระเป๋าสวยๆ ใส่กับรองเท้าอะไรก็ได้ แต่งง่ายแต่ดูแพงดูหรู ชนะเลิศสุดค่ะ
เป็นไงเป็นไงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสามลุคสามสไตล์นะคะที่ดาวแต่งให้พี่แตน
ลุคสามสไตล์ ใช่แล้วแต่ว่าที่ดาวเลือกมาให้คือแบบสามารถใส่ไปงานได้งานแต่งงานพรอมงาน
ทุกงาน
ทุกงานที่เป็นงานแบบนะชุดสวย
อืม สามารถหาได้ในนี้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะว่าเขามีหลายแบรนด์ให้ได้เลือกนะคะ
ถูกต้อง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าแตนอะแต่งตัวให้ดุจดาวยังไงก็ไปที่ช่องของดุจดาวได้เลย
ดุจดาว Channel ค่ะมีคลิปหนึ่งนะคะที่พี่แตนแต่งตัวให้ดาวด้วยชุดของพี่แตนทั้งหมดเลย
ใช่เป็นสาวแบบ
ค่ะก็
working woman เนาะ
ใช่ถ้าใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยไปทำงานจะแต่งตัวไงดีก็ไปดูที่ได้ที่นี่ค่ะ
ใช่ไปที่ช่องดุจดาว Channel ได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องของเรามาจนจบก็อย่าลืม subscribe นะคะทั้งช่องแตน WEARTOWORKSTYLE แล้วก็ช่องของดุจดาวด้วยนะคะ The Channel
ดุจดาว Channel ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไม่ก็ อ๋อเหรอนี่คนนั่ง
เรามีถาม
เปรี้ยวเหรอคะมะนาวไหมคะหรือไง